สวยครับผม5ช่องโอ้โหสวย ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะผมสอนใช้อยู่นะ อุ้ยสวยสวยสวย โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันคือสล็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมโรม่าสล็อตด้วยทุน100 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอ bet ไปที่10 บาทเลยก็แล้วกันนะครับผมไปกันเลยครับผม มา อุ้ยสวยงามครับเปิดมาแจกัน5ช่องครับผมสวย อุ้ยตามด้วยโล่ด้วยโอ้โห วายมาดีจัดหลักคุณผู้ชมวันนี้ สวยงามครับผม ผมขอปรับ bet ไปเป็น15 บาทเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำไรมาแล้วไปกันเลยครับคุณผู้ชมจะได้จะเสียก็ไม่เป็นไรนะผมก็จะลงให้ดูนะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เล่นเกมโรมาสล็อตเนี่ยต้องใจเย็นนะ มันเป็นเกมที่แตกง่ายที่สุดแล้วนะผมว่านะ โอเคแจกันไหลลงมาครับผมโอ้โหโลมาด้วย สวย แล้วองุ่นว่าไงครับ โอ้โหองุ่นมาว่ะแต่ไม่มาช่องที่2นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไหลดีอยู่นะครับเวลานี้นะ ตอนที่ผมเล่นอยู่นี่ก็คือประมาณ 10:30 นะคุณผู้ชม ก็ มีหลายๆคนเขาไปทำงานกันนะก็เลย น่าจะยุ่งๆกันอะช่วงนี้เป็นเวลาที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะคุณผู้ชม คนติดงานนะ ก็ไปทำงานกันแบบไม่มีเวลามาปั่นสล็อตอย่างนี้นะ <laughs> สวยครับผมองุ่น ก็ ผมปรับเป็น30 บาทเลยนะ องุ่นไหลต่อด้วยครับช็อตนี้ เอ้ยไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะขาดทุน10 บาทนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับเล่นไปอย่างใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละผมว่านะ <laughs> แล้วก็ถ้าเล่นได้แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ถอนไปเลยดีกว่านะครับอย่าไปฝืนเล่นต่อนะ ถ้าฝืนเล่นต่อมานี่หมดนะ ผมบอกเลยผมเคยเจอประสบการณ์นี้มาก่อนแล้ว ใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ย ใครที่ไม่เคยเล่นแล้วแบบ เห็นมันแตกดีได้กำไรเยอะแล้วแบบ อุ้ยช่วงนี้มันต้องโอ้โหสวยงามครับผม โอเคช่วงนี้มันน่าจะแตกดีนะเนี่ยมันแบบไหลดี5ช่องมาเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วอยากเล่นต่อประมาณเนี้ย อย่าคิดแบบนี้นะครับต้องได้แล้วต้องถอนทันทีเลยนะ เดี๋ยวหมดตูดมาจะเสียใจนะคุณผู้ชม ก็ช่วงเวลาที่ผมแนะนำให้เล่นนะก็เป็น ช่วงที่คนเขาแบบไปทำงานกันอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงแบบคนนอนกันแล้วอ่ะประมาณเที่ยงคืนถึงตีสี่ประมาณเนี้ย ว่าตีห้าคนบางคนเขาก็เริ่มตื่นขึ้นมาใช่ปะล่ะตื่นมาก็มาแบบ เล่นสล็อตแบบผ่อนคลายหากำไรช่วงเช้าอย่างคุณผู้ชม ช่วงเช้ามืดอ่ะ ก็นะตามที่ผมบอกนะครับเล่นแบบ ช่วงที่มันมีคนน้อยดีกว่านะ โอเคครับผม องุ่นไหลต่อโล่ไหลต่อด้วยเป็นคอมโบที่4นะครับผม สวยครับผม โอเค เข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ก็มาดูกันเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ว่าวไป2ดอกแล้ว2 free spin นะ free spin ที่3ว่าไง ว่าว สุดท้ายแล้วครับ ไม่ว่าวนะช็อตนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีใจอะไรเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวถ้าจบ free spin ผมจะขอรีเกมนะออกเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชมตาม step ของเราเหมือนเดิมนะ แล้วผมจะขอกดไปต่ออีกสักนิดหน่อยนะ ขอกดไปต่ออีกสักนิดหน่อยลองเชิงมันก่อนว่ามันจะ มีช็อตใหญ่ๆแตกไหมนะถ้ามันมีผมก็จะออกแล้วก็เข้าใหม่นะเป็น step หนึ่งที่เราใช้กันมาตลอดนะคุณผู้ชม มันก็ใช้ได้อะนะใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะผมสอนใช้อยู่นะอุ้ยสวยสวยสวย โอเคว่ะโล่5ช่องนะเมื่อกี้นี้ มาดีจัดเลยว่ะ ขออีกได้ป่ะ ผมขอกดไปต่ออีกสักนิดนึงนะคุณผู้ชม มาโอเค โอเคครับถือว่าสวยครับไม่ได้ขาดทุนนะ โอเคองุ่นไหลต่อได้มา15บาทเป็น60นะ รวมกับเบ็ดของเรา ก็โอเคผมขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขออีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะรีเกมมา โอเค โอเคครับช็อตใหญ่ โล่5ช่องแล้วก็มีแจกันนะ เป็นช็อตใหญ่ก่อนที่เราจะรีเกมไปกันเลยครับรีไปเลย ไป โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็รีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจะขอปรับ bet ไปที่75บาทก็แล้วกันนะคุณผู้ชม มันจะได้เหมาะสมกับกำไรแล้วก็ทุนของเรานะ จะได้จะเสียก็วัดกันไปเลยนะ ไม่ต้องไปยืดเยื้อกับมันมากนะมันให้มันก็จะให้ อย่างนี้แหละถ้ามันให้มันก็จะให้เองนะคุณผู้ชม ต้องไปยืดเยื้ออะไรกับมันมากนะใส่ไปเลย โอเคผมปรับเป็น150แล้วกันนะคุณผู้ชม มาดูกันจะหมดตูดหรือว่าจะได้กำไรนะคุณผู้ชม ก็ โอเคนะช่วงนี้มันก็ลื่นไหลดีอ่ะผมว่ามันคงต้องมาอยู่แหละช็อตใหญ่ๆอ่ะขอช็อตใหญ่ตอนที่ bet 150นี่แบบ โอ้โหผมพอเลยนะ โอ้โหมาดูกันครับคุณผู้ชม ยังไงโอ้โหไม่มีอะไรไหลอ่ะ แต่ก็ได้กลับมาเป็น500อยู่นะ ไปต่อกันครับ ขอโล่ลงมาช่องที่3ได้ไหม โล่ลงมานั่นแหละ อุ้ย300คุณผู้ชม เป็น700แล้วปะเนี่ย โอเคเป็น778บาทนะไปกัน โอ้โหแจกันก็ไม่มาให้5ช่องนะมา5ช่องนี้ก็ดีอยู่นะโอเคครับตามด้วยดาบ ยังจะมีอะไรไหลต่ออีกไหม ขอ โอ้โหไม่ไหลแล้วคุณผู้ชม โอเคครับ800แล้วนะ เรากดไปกันต่อยาวๆเลยครับผม ขอช็อตใหญ่ๆอีกสักช็อตนึงอ่ะผมเลิกเลยจริงๆกำไร ก็เริ่มจะ ลดลงไปแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้นี้มันก็ยังเพิ่มอยู่นะตอนนี้มันก็เริ่มลดแล้วนะคุณผู้ชม มันอาจจะสวิงกลับมาก็ได้ไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆอุ้ยโอเคมันสวิงจริงว่ะคุณผู้ชม สวิงจริงนะ มันสวิงกิ้งนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเกือบจะตายแล้วไหมล่ะ ไปต่อกันยาวๆเลยครับผมอู้หู อุ้ยโล่ตกลงมา สวยครับผม5ช่องโอ้โหสวย อุ้ยช็อตนี้ขนลุกเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โห 1,850 บาทครับผม โล่5ช่องนะ5แถวแล้วก็มีข้างบนตกลงมาด้วย สวยงามครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมทุน100 บาทได้กำไรไป 2,400 อ่ะตีไปกลมๆเลย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ